อ่ะถ่ายรูปหอมทำหอมแก้มเลยหนึ่งสอง ว้าว
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณภาษาอาข่าไปว่าอะไรพูดยังไง
คือเราคือม้า
โอ้
คือเราคือม้า
คือลาคือม้าเหมือนกัน
คือเราคือม้า
เออน่ารักมากอ่ะตอนนี้ถามความรู้สึกนิวจิ๋วหน่อยครับเป็นไงครับนิวครับวันนี้มาทำอะไรจิ๋วมาทำอะไรครับ
วันนี้เราสองคนนะคะได้มาเจอ พี่ๆน้องๆแล้วก็คุณยายนะคะที่หมู่บ้านนี้นะคะชาวอาข่านะคะหมู่บ้านอะไรนะคะ
ชา
ห้วยซ่าน
ห้วยซานอา
ห้วยซ่านห้วยซ่านอ่ะเราสองคนนะคะก็มาที่หมู่บ้านห้วยซ่านนะคะที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ทุกคนน่ารักมาก
ใช่จะบอกว่านี่เป็นวันแรกของการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยแล้วก็ดีใจที่มีความรู้สึกดีๆแบบนี้กลับไปค่ะเป็นปีแรกที่เราทำอะไรแบบว่าเริ่มต้นวันด้วยอะไรที่ดีๆแบบนี้ด้วย
ใช่วันนี้เราก็มาแจกผ้าห่มนะคะ แล้วก็มาเปิดมินิคอนเสิร์ตให้กับทุกๆคนนะคะได้ฟังกันนะคะมีความอบอุ่นกลับขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกๆหน่วยงานที่ทำให้นิวและจิ๋วแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ได้มาเจอกับ ชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
อ่า